จัดไป Beyond Godlike กันไป A Living Legend กันอีกแล้วครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเล่น test server test เจ้า Nether กัน อ่า Nether ครับผมหุ่นใหม่ว้าวว้าวว้าวอย่างเท่อย่างหล่อเลยครับผมอ่า เป็นหุ่นตัวเล็กๆนะ ไม่ได้แบบตัวใหญ่โตมากตอนแรกที่ผมเห็นในรูปอะไรผมนึกว่าเป็นตัวใหญ่ๆแบบเหมือนเซราเหมือนอะไรพวกนั้นด้วย แต่เข้าจริงครับผมตัวมันเล็กๆเลือดสองแสนนี่อันนี้คือเลเวลยี่สิบห้าไว้ตันแล้วนะ เอ็ม เค สาม แล้วนะถือว่า เอ็ม เค สาม แล้วนะเนี่ยเลือดอยู่ที่ สองแสนหกพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเองครับผม และความสามารถของเจ้า Nether เว้ย อย่างแรกเลยที่รู้กันก็คือมันแดดได้อ่ะสะสมการแดดได้ห้าครั้งครับแต่ว่าทุกครั้งที่แดดมันจะยิงแรงขึ้นห้าวินาทีอ่ะอันนี้มันไม่ได้ stack ซ้อนกันนะคือเวลาแดดทีนึงก็ห้าวินาทีแต่ถ้าเกิดเราแดดอีกครั้งหนึ่งมันไม่ได้สะสมขึ้นมาเป็นสิบวินาทีนะมันจะแบบเริ่มห้าวินาทีใหม่อ่าและทุกครั้งที่แดด มันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกไปช็อตทำให้ศัตรูเป็นติด อี เอ็ม พี หรือโดน อี เอ็ม พี ทำให้ไม่สามารถใช้โมดูลไม่สามารถใช้ความสามารถได้เฮ้ยว้าวแดดได้ ยิงแรงขึ้นและมี อี เอ็ม พี อีกโอ้ยอีกความสามารถหนึ่งมันมี Force Field ทำให้ลด damage ลดความเสียหายที่เข้ามาใส่ตัวมันได้ครับผมฮือ คือลดถ้าเข้ามาเนี่ย เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเหมือนเซราฟเลยเวลาโดนยิงครับผมมันก็จะอ่อนลงนิดนึงอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันได้ โอ้โห เราต้องไปลองกันแล้วครับผมว่าความสามารถมันเยอะแยะขนาดนี้ มันจะเล่นยังไงเว้ยมันจะทำงานตอนไหนอะไรยังไงครับผมสำหรับเจ้า Spear เนี่ยครับผมรู้สึกว่าอ่ะเขามีการปรับเวลา หน่วงเวลาการยิงขึ้นนิดนึงตอนแรกครับผม จะยิงทุกๆ ศูนย์จุดห้าห้า วินาทีใช่ไหมตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดหกห้า วินาทีครับผมถึงจะยิงออกไปหนึ่งนัด Nether ใน test นี้ครับผมก็จะใช้นี่เลยปืนครอครับ กาโมล่าครับผมเป็นโค้ง ไบรท์ครับอันนี้แปลกๆโดเดโดเดอยู่อะไรก็ไม่รู้ แล้วสุดท้ายครับผมสุดท้ายด้วยคัตเจอร์ลูกซองระเบิดไปครับผมเพื่อนไปดูดีกว่าว่าเจ้า Nether เนี่ยมันจะเล่นยังไง skill ความสามารถเยอะแยะไปหมดเลยว้าว ลุยจุดสัญญาณครับผมเปิดด้วย Spear อ่า Nether Spear ครับ ไปไปไปโอ้โหปืนไกลแน่เลยว่ะเฮ้ย เอาละ โว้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 โอ้โดน อี พี เลยโดน อี พี เลยมันติดติดติดอีกโถ ว้าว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 เน่เน่เน่ Spear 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 โอ้ปะเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โว้โว้โว้เสร็จการเสร็จการโดนเลย พี่ก่อนดีเอ้ยเรียบร้อย หลบก่อนครับ โอ้โหก็ว่าแล้วแหม ว้าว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 เฮ้ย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  โอ้โหเสร็จกันเลยเจอจอขนาดนี้ เราเอา ให้ครับผม เป็นครอครับ มาเด้ก็มาเด้ช็อตไปก่อน อ่า ติดลาดไปแล้วครับ อ่าอ่าอ่าเราก็ reload กันนะ อยู่นี่อยู่นี่นะไอตัวนี้นะเอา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  เฮ้ยชึบพึบพึบอ่ะตัวตัวติด เฮ้ยชึบชึบชึบ ตัวอะไรเออตัวอะไรโอ้โห เฮ้ยชาร์ป เรียบร้อยไป ยานแม่ลงไปครับ โอเค ฝั่งนี้ไม่มีใครมาครับเราเราเราเน้นบุกไงเราเน้น test test <laughs> ตัวนี้ตัวอะไรครับช็อตเข้าไปคุบ อี เอ็ม พี ไป ว้าวว้าวหู ช็อตไปอีก อ้าว ยืนนิ่งเลยยืนนิ่งเลย ช็อตเข้าไปครับปื๊ดนี่ ว้าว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 เรียบร้อยไปอายานแม่ลงไปครับ โอ้โห rampage กันแล้ว rampage กันแล้ว โยโยโยมา ช็อต อี เอ็ม พี ไม่ให้ฮอกบิน แต่ว่าไม่ทัน ว้าวว้าว work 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 ช็อตเข้าไปครับเปิดโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช็อตไปก่อนไม่ให้มังกรบินทันไหม ว้าวเฮ้ยอ๋อมันเป็นอย่างงี้ใช่ไหม ช็อตเข้าไปครับ เกินระยะว่ะ โว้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 เฮ้ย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  ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตัวอะไร โอ้ฟอลคอนครับ โอ้ จัดไป Beyond Godlike กันไปอะ Living Legend กันอีกแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะไหนมีอีกไหมช็อตเข้าไปไกลๆ อี เอ็ม พี ไปครับ ว้าวเฮ้ยใช้ได้นะอ่ะแน่แน่แน่เอาโรจิเด เดี๋ยวรอก่อนนะครับผมรอสักอ้าวช็อตเข้ามาครับ อี เอ็ม พี นี่เป็นไงเราเป็นไงเรามัน อี เอ็ม พี แบบชุดๆเลยอะช็อตช็อตชืดๆเลย ช็อตเข้ามา เออ ช็อตอีกทีนึงปะโถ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  เฮ้ยเจ๋งว่ะเออเฮ้ย มันเป็นหุ่นที่แบบไม่ได้ดูเวอร์เกินไปนะไม่ได้แบบ meta เกินไปนะ ใช่ป่ะมัน ไม่ได้แบบบินได้เร็วอะไรขนาดนั้นอันนี้ไง ช็อตเข้าไปครับ โอ้ อ้าว อ้าวมันร่วงมันร่วง เกิดไหมจ๊ะ ไม่น่าเกิดแล้วนะเกิดมาก็สไลด์ชอบชอบอย่างนี้ <laughs> ว้าวสนุกสนุกเล่นสนุกครับผม โอเคจบไป จุดสัญญาณครับเปิดด้วย Nether เป็นโค้งเลยโอ้โหแดดกระจายแดดกระจาย ไม่เก็บ skill ไว้หน่อยเหรอ มา เราจะล็อกให้หมด ไอตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคครับหลบก่อนหลบก่อน ว้าวว้าวว้าวอ่าเสร็จไปหนึ่งครับ จัดไปจัดไป เรียบร้อย อ๋อ อ้าวโดดอยู่กับที่ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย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  โว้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  โอ้ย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 ช็อตไปก่อนช็อตไปก่อน ฮิวครับผมเลือดจะหมดแล้ว อืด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  เสร็จไหมเสร็จไหมเสร็จไหมเรียบร้อยไป อ่าจะหนีไปไหนล็อกไว้ก่อนครับ เรียบร้อยอ่ะล็อกไว้ เน่เน่เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยทางนี้ก็มีทางนี้ก็มี ว้าวว้าว โอ้โหแล้วลืมลืมฝั่งนี้ไงฝั่งนี้ไงเยอะจัดเลยนะเยอะจัดเลยนะ ว้าย งั้นเราเอา มาครับโอ้ข้างหลังอยู่ข้างหลังเลย เรียบร้อย วู้ฮู้ โอ้ยเกิดได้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 มันเกิดได้ อือ เยอะไปนะ รู้สึกว่าอยู่กลางสนามไม่ได้แล้วนะ <laughs> มานี่ครับผมใช้ปืนไบรท์ที่มันกระดกกระเดกเนี่ย เอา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  เฮ้ย ล็อกเป้าอะไร อ่า แน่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  โอ้โห แหมลืมไม่ดูระยะเลย นี่ครับผมช็อตช็อตไปแบบนี้ ว้าวว้าวช็อตอีกทีหนึ่ง เสร็จพี่ อ่า ไททันไททัน โอเคครับเขาเริ่มมาแบบ ขยับไม่ได้กันแล้วต้องต้อนไว้ โอ้โหอุ้ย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  แน่ เฮ้ยเออ เฮ้ยตัวอะไรยิงมาวะเนี่ย อ๋อมีอีกตัวหนึ่ง อ่าครับผม Nether ครับ ใช้ปืน spear แน่แน่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เรียบร้อยถ้า Slayer กันไป อุ้ยบรายบรายเอ้ยไม่ใช่ กาวิตี้ โอ้โหโว้โว้ เอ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 ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย ช็อต อ้าวไม่ อี เอ็ม พี ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ไม่เท่าไหร่นะ เน่เน่เน่ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน โอ้ อี เอ็ม พี แล้วครับ นี่จ้านี่จ้าจะจะจะหลบไปไหน โอ้ชิวก็ไม่อยู่เหอะอย่างเงี้ย เรียบร้อยไป โอ้โหเสียงปังปังปังอย่างกับแบบยิง sniper อ้าว โว้โว้โว้ อ่า อี เอ็ม พี ไปครับ อยู่ก่อน อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก โอเค โอ้ตายเลยเหรอ อ๋อถูกทำลาย ว้าวว้าวติดยอดติดวัตถุไม่ติดไม่ติด อือฮึฮึ มาจ้ามาจ้า โว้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  มาให้เสร็จกัน เฮ้ย อืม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  อ่าโอเคครับผมเพื่อนกลับมาลงจอดกันแล้วอ่าพูดถึงไอ้ปืนใหม่ก่อนมันก็ยิงยากขึ้นนะยิงยากขึ้นเยอะเลยนะเพราะว่ามันแบบหน่วงช่วงเวลาครับผมมันแบบกว่าจะออกแต่ละนัดเนี่ยมันมันทิ้งระยะนิดหนึ่งอาจจะต้องยิงสลับหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างงี้น่าจะโอเคกว่า แต่สำหรับเจ้า Nether เว้ย ใน test แรกนี้นะครับผม ไอ้การแดดของมันอ่าแบบมันก็พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็มีสายฟ้าปล่อยออกไป แต่ว่าเป็นหนึ่งเส้นนะไม่ได้แบบเซราที่โดนทั้งหกตัวเลยอันนี้โอ้โหนั่นก็เวอร์ไปใช่ไหมแต่ดีที่ผมไม่เล่นแบบเป็นรู้สึกว่าเป็นหุ่นที่เล่นสนุกแต่ว่าไอ้ความสามารถที่สองของมันเนี่ย ไอ้ Force Shield ไอ้ Force Field ครับผมไม่รู้ว่ามันทำงานตอนไหนเว้ย อย่างแบบตอนเดินอยู่เฉยๆมันมีความต้านทานขึ้นมาอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันแบบเฮ้ยเฮ้ยแบบต้านทานตลอดเวลาเลยเหรอหรือว่าหลังจาก แดดไปห้าวินาทีหรือว่าอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ชัวร์มันยังไม่ชัดนะ แต่ว่าถือว่าเป็นหุ่นที่เล่นสนุกครับผมแล้วก็ไม่ถือว่าเป็น meta ไม่โหดเหมือนเซราฟ นึกออกป่ะแบบเฮ้ยเซราฟมันทั้งบินเร็วแล้วก็แรงแต่ตัวนี้ อ่ะมันเรื่อยๆมันแบบอาจจะมาแบบเป็นหุ่นเล็กๆไม่น่าแบบโหดมากอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าความสามารถของมันก็ไม่ได้เวอร์เกินไปครับ อี เอ็ม พี ได้ครั้งละตัวแต่ถ้าเกิดครั้งต่อไปนี้ อี เอ็ม พี ได้แบบหกตัวอะไรอย่างงี้ก็ไม่ไหว <laughs> มันต้องรอดูกัน โอเคโอเคอ่าเพื่อนๆก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้นะผมว่าเจ้า test แรกของเจ้า Nether เนี่ยมันเป็นยังไงมันแบบเฮ้ยมัน work หรือไหมมันต้องขาดอะไรต้องเพิ่มอะไรต้องลดอะไรหรือเปล่านะโอเคครับผมมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและ Nether ขอตัวก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย บอล